Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังใหญ่ เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสามทับสอง หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตร ติดถนนสาธารณะห่างจากถนนลาดยางเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น ด้านหน้าหันออกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ภายในที่ดินมีบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้หนึ่งหลังขนาดใหญ่ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เมื่อก่อนนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง เพิ่งรีโนเวทต่อเติมได้ไม่นานค่ะชั้นล่างมีสองห้องนอนด้วยกัน มีหนึ่งห้องนอนขนาดใหญ่ มีสองประตูนะคะ ประตูด้านนอกกับประตูด้านใน แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนขนาดเล็ก ด้านหน้าบ้านมีระเบียงกว้างๆค่ะ เปิดโล่งให้ลมพัดเข้ามาได้ ที่นี่เข้ามาในบ้านบ้านจะเย็นมากเลยนะคะ แล้วก็มีลมโชยตลอดเลย
Premium Beat dot com.
เป็นบ้านที่สะอาดสะอ้านแล้วก็ยังใหม่อยู่นะคะ การเดินสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ฝ้าก็ใหม่นะคะ ห้องครัวแยกเป็นสองโซนด้วยกัน มีโซนครัวฝรั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตูออกไปด้านหลังตรงนี้จะเป็นครัวไทยขนาดใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ถัดจากครัวไทยไปก็มีประตูเปิดโล่งไปถึงหลังบ้านยังมีพื้นที่ให้เราได้ปลูกผักสวนครัวไว้ทานค่ะ แล้วก็ชั้นล่างมีหนึ่งห้องน้ำ ส่วนชั้นที่สองนะคะ สร้างมาจากไม้เนื้อแข็งหลายชนิดด้วยกันค่ะ พื้นไม้เป็นพื้นดั้งเดิมนะคะ จากบ้านหลังเก่าเลย แล้วก็ทุกอย่างยังเป็นเดิมๆอยู่ยังมีส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเข้ามาและผนังบางช่วงนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งและก็บางช่วงก็เป็นฝาเชอร่าค่ะ ด้านหลังตรงนี้ต่อเติมเข้ามาเป็นโซนซักล้างแล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำ ส่วนของตัวบ้านนะคะ ชั้นบนจะเป็นห้องโถงกว้างๆ แล้วก็มีสองห้องนอน มีตู้ฝังผนังลงไปเลยนะคะ แล้วก็ข้างในห้องนอนแต่ละห้องก็จะมีเตียงไม้ โดยรวมแล้วบ้านหลังนี้มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องครัว มีระเบียง แล้วก็ยังมีห้องโถงกว้างๆ มีโซนให้เราได้ทำการซักล้าง แล้วก็ยังมีโรงจอดรถเพิ่งต่อเติมขนาดใหญ่เลยค่ะ มียุ้งไม้ขนาดเล็กๆ เอาไว้ได้เก็บข้าวค่ะทั้งหมดนี้นะคะ เจ้าของเสนอขายในราคาเพียง หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น ส่วนบริเวณรอบบ้านเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ห่างจากตลาดเพียง หนึ่ง กิโลเมตร มีร้านค้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังอยู่ใกล้ๆค่ะ เพียง หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพียง สิบสี่ กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้ถนนลาดยางเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น เฉพาะตัวบ้านก็คุ้มแล้วค่ะ สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ